ไม่ถูกวันนี้ก็ จะว่ายังไงเนี่ยเนื้อผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งเอ้ย แม่เมื่อเช้านี้ เปิดมาคลิปหนึ่ง มาเจอ ไอ้ตาสวด ด่าเขาด่าได้ด่าดีอีสัตว์อีสารเลว อีโน่นอีนี่ มีสิทธิ์อะไรไปด่าเขา เป็นพ่อเป็นแม่เขาหรือไง ถึงไปด่าเขาได้ขนาดนั้น คนเราเคยอยู่ในศีลกินในธรรมโอ้ย ฟังอย่างนี้แล้วก็ หมดศรัทธาไม่ดูแล้วช่องนี้ เลิกดู ก่อนก็ว่าดีอยู่ เห็นอยู่ฝั่งลุงฝั่งป้า พอเดี๋ยวนี้พอโดนเข้าไปหน่อยนึง แต่ตัวเองก็พูดจ้าหยาบคายเกิน พูดเกิน ด่าช่างบอกกระดะปากเลยเฮ้ คนอะไร จักสรรหาคำไหนมาด่า ด่าได้ด่าดี เออเป็นพ่อเป็นแม่เขาด่าเขาอย่างนั้นเพราะว่าเป็นพี่เขาด่าเขาอย่างนั้นเออ ว่าอันนี้ ญาติก็ไม่ใช่ แต่แค่ว่าเคยอยู่ฝั่งเดียวกันแค่นั้น คนเราเนาะเกลียดก็เอาไว้ข้างในบ่แม่นออกมาด่าเอาซะจน หาคอนเทนต์ใครเขาก็รู้อยู่หรอกว่าหาคอนเทนต์นะ แต่หาก็หาพูดหาเหลือ จะจะโจมตีเขาไปถึงไหน ความผิดของตัวเองก็มองไม่เห็นมองเห็นแต่ความผิดของคนอื่น โอ้ย ละหน่าย คุกก็เคยโดนมาแล้ว บวชก็เคยบวชเรียนเคยเรียน พูดมาได้ คุณเคยบวชเคยเรียนมาเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมาหลายๆอย่างน่าจะมีแง่ดีอะไร เยอะๆเป็นคติสอนใจว่าแม่นมานั่งด่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอย่างนี้ นี่ไม่อยากจะพูดอะไรหรอกเราก็บอกเคยนี่ ไม่ชอบเมื่อเช้านี้ ฟังโอ้โห ไม่เรียกแล้วอีเถิก เรียกมันอีตุนอีตุนอีตุน เป็นอะไรกับเขาอะ เป็นอะไรกับเขา เอาเงินไปให้เขาใช้หรือไง หาเลี้ยงเขาหรือไง มีเงินเป็นแสนเป็นล้านเอาเงินไปให้เขาหรือ ไปด่าเขาได้ขนาดนั้น โคตรไป ความผิดของเจ้าของนะมองเห็นซะมั่งดิ เห็นเวลาว่าให้ใครแต่ละคนนี่เมื่อก่อนเดี๋ยวก็ติดตามอยู่หรอก แต่ก็ ตอนนี้ บ่เอาแล้วกดทิ้งไปแล้ว เลิกยุติ บ่ติดตาม เปลืองแบต เปลืองไฟ แค่นี้ก่อนเด้ออารมณ์บ่ดี